ซนฮึงมินแย่งฉายา Man U ฮะ ฉายานี้ก็คือเวลาแห่งปีศาจ คือมันเกิดขึ้นเพราะว่าในช่วงท้ายเกมหรือว่าช่วงทดเจ็บเนี่ย Man U เนี่ยจะมาแรงฮะ เริ่มจากปี 1999 ในรอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยจบ 90 นาทีบาเยิร์นจากเยอรมันนำอยู่ 1-0 นะฮะ แต่ในช่วงทดเจ็บ Man U จัดไป 2 goals นาทีที่ 91 แล้วก็ 93 นั่นแหละฮะเขาเลยบอกว่าเวลาใกล้จบเกมฝั่ง Man U เริ่มแตะนาฬิกาแปลว่าความน่ากลัวจะมาเยือนคู่แข่งแต่มาวันนี้คนบ้านเราเก่งกว่าครับ Korea never dies นะเพราะว่าในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2023-24 ดูนะฮะ ข้อมูลที่น่าสนใจ 4 นัดซ้อนครับ เริ่มจากวันที่ 20 มกราเกาหลีได้ประตูนาทีที่ 91 เสมอกับจอร์แดน 2-2 5 วันต่อมาฮะ มายิงนาทีที่ 94 ฮะปกติบอลเตะกัน 90 นาทีนี่ 94 เสมอมาเล 3-3 5 วัน after นั้นในรอบ 16 ทีมก็ได้ประตูนาทีที่ 99 ครับ ก่อนจะไปชนะจุดโทษซาอุ 3 days after ในรอบ 8 ทีมที่บวกกับออสเตรเลียก็ได้ประตูตีเสมอนาทีที่ 96 ก่อนซนฮึงมินจะจัดไปช่วงทดเวลาพิเศษครับ ยิงท้ายเกมยิงช่วงทดเจ็บ 4 นัดรวดพรวดเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ ฉะนั้นจากนี้ไปก็จะมี 2 situations ครับ 1. ใครเห็นก็กลัว เพราะว่าการวิ่งจนสิ้นเสียงนกหวีดเนี่ยจะพาเกาหลีเป็นแชมป์แต่ 2 บางคนก็มองว่า เนื่องจากใช้แรงจนจบทุกนัดความฟิตเนี่ยจะพอในอีก 2 นัดที่เหลือหรือไม่ คนรู้จริงก็จะบอกว่าเดาไม่ถูกจริงๆ เพราะญี่ปุ่นที่คนไทยหลายคนบอก Japan Way ดีที่สุดเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า Japanese Way นะฮะไม่ใช่ Japan Way เพราะว่า noun ตามด้วย noun ไม่ได้ต้องเป็น adjective ตามด้วย noun จริงต้องเป็น Japanese way นะฮะซึ่งนี่คือเหตุผลครับที่แชมป์จัดไปบอกว่าถ้าเกิดไทยจะไปไกลต้องไปยิ่งกว่า Japanese way ต้องไปยิ่งกว่า German way และที่สำคัญที่สุดครับ เราไม่ควรผูกความสุขไว้กับความสำเร็จกีฬาทีมชาติ